เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map Two piece นะครับผมทุกคนก็ห่างหายกันไปนานนะครับทุกคนสำหรับการปลอมเป็นผู้หญิงนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะทุกคนผมก็จะมาทำ part 2นะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนเราก็ต้องไปหาเหยื่อก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้องเดินทางไปเกาะนู้นนะเนาะโอเคก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ผมขอ 1,000 ไลค์นะทุกคนช่วยกดไลค์ถึง 1,000 ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ซื้อเรือนะครับแล้วก็เดินทางไปเกาะแรกกันเลยนะผมว่าเขาจะอยู่เกาะแรกกันเยอะนะโอเคครับผมก็ขอเดินทางไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า part นี้เนี่ยจะเจอคนปั่นๆฮาๆหรือเปล่านะครับโอเคไปเราไปเกาะนู้นเนาะโอเคครับผมเดินทางไปกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะลงนะครับผมโอเคลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมมีผลอะไรวะในตัวเนี่ยอุ้ยทำไมรู้สึกมันแรงจังทำไมเมื่อกี้ลงน้ำรู้สึกเหมือนจะตายนะโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจุด save ก่อนนะครับไม่งั้นเราตายแน่ๆนะดูจากการ gangbang ของเขาแล้วครับผมทุกคนโอเคครับมาเริ่มมา save โอเคครับ save แล้วนะฮะนี่นะครับสวัสดีค่ะเอ้ยนายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนายอ้าวทำไมตัวผมแปลกงี้วะ นายโอ้ไม่มีใครสนใจเราเลยสวัสดีค่ะนี่ใครพอสอนเราเล่นได้ไหมอันแน่เป็นไงโอ้โหเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมหนาเหลี่ยมหนานะครับเหลี่ยมหนานะนี่ใช้รหัสเดิมเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะมีใครเคยดูคลิปเราหรือเปล่านะครับผมว่าไม่น่ามีหรอกเนาะ หวังว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีนะครับมีผลยังเอ้ยยังเอ้ยยังค่ะยังเอาเอ้ยกูพิมพ์อะไรกูเนี่ยนี่ยังค่ะเดี๋ยวผลที่มันสุ่ม <laughs> ผลที่เขาสุ่มไว้มึงก็ไปหาเอามาเด้อเอาเฮ้ยมันเอาผลอะไรให้ว่ามึงเลือกผลกะโหลกให้กูอ่ะกูอยากได้ผลนี้อ่ะเลือกผลกะโหลกโอเคผล phoenix แล้วกันโอเคกินผล phoenix เข้าไปแล้วค่ะ เธออยู่ไหนอ่ะอ้าวหายว่ะทุกคนมันหายว่ะโอ้ยโอ้ยโดนแกงโอ้ยโดนแกงเอาเฮ้ยแม่งทำสุภาพสตรีงี้ไม่ได้เกินไปเป้าวะเฮ้ยทุกคนมาไล่แกงคนผมก็ไม่มีของที่จะสู้ด้วยนะครับรหัสเนี่ย <laughs> สู้ไม่ไหวนะโอเคโอ้โหรอบนี้สุภาพสตรีแม่งโดนยำเละเลยทุกคนครับโดนยำเละเลยว่ะเอ้ยเราสอนไหมเธอฟรีเอ้ยเอ้ยเธออยู่ไหนนี่สอนฟรี <laughs> เธออยู่ไหนนะครับเอ้ยอยู่นี่เอ้ยเธออยู่อ๋อนี่เหรอเอ้ยเย้เย้เย้เธอเย้แล้วว่ะดี add มาแล้ว add เรา add เรา add <laughs> มาอยู่มาอยู่มาดิยังไงอะเรามีผลเนี้ยเธอเรามีผลเนี้ยนี่เรามีผล phoenix ด้วยเป็นไงเป็นไงมีผล phoenix ด้วยเฮ้ยทุกคนเขาซื้อดาบมาให้นะเราแกล้งกินไปนะเราแกล้งใช้ไปนะครับแต่ที่จริงเรามีอยู่ในตัวแล้วเนาะโอเคนี่เธอเราได้มาแล้วเราได้มาแล้วเอ้ยเย้ไม่ทิ้งผลแสงให้ด้วยเอ้ยเอ้ยมืออย่าแย่งผู้หญิงเอา อ๋อจะให้อ๋อ เป็นไงให้ผลแสงด้วยอ่ะเย้ โคตรสุภาพบุรุษอ่ะโอ้ขอบคุณค่ะนะครับเป็นไงเราจะแกล้งบอกเธอพาเราฟาร์มหน่อยนะครับนี่เธอพาเราฟาร์มหน่อยนี่โอเคเธอเราวิ่งมาแล้วไปยังไงบอกเราซิโอ้เบคอนนะครับเบคอนชายเบคอนหญิงเลยนะฮะจังหวะนี้อุ้ยเอาเธอเราโดนฆ่าเธอช่วยเราด้วยเย้โคตรตอแหลอะกูโคตรตอแหลอะจัดการดิจัดการมึงช่วยกูดิมึงช่วยกูดิเฮ้ยเย้ก็โทษก็โทษจัดการหมดเลยโคตรโหด save ก่อนอ๋อเขาบอกให้ save ก่อนได้โอเค save แล้ว save แล้วนะครับรับ quest ฮะไอ้มินบอกเอาจุดรับ quest ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอไหนไม่มีไม่มีเอาอะไรของมึงเนี่ยมาอ๋อโอเคมาตีเหรอแกล้งโง่นะแกล้งโง่แกล้งโง่นะครับ ปึ๊บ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 แกล้งโง่ปั๊บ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 นี่โง่เนี่ยตีหมดเลยนะฮะนี่เวล10แล้วนะเวล10แล้วอัพเลือด10ก่อนโอเคอัพเลือด10อ๋อเขามี step ว่ะเขามี step ในการฟาร์มนะครับเราต้องอัพเลือด10ได้ไหมโอเคฟังเขานะครับแล้วอัพดาบให้หมด ทำหมดแล้วทำหมดแล้วโอเคแกล้งบอกทำหมดแล้วนะนี่อ๋อนู่นอยู่นู่นนะครับโอเคเราก็จะวิ่งไปหาเขานะ โอเค ตามมาแล้วเธอตามมาแล้วนี่เหรอหัวแล้วป้าเรียบร้อยเป็นไงหัวป้าเก่งง่ายเก่งไหมเราเก่งไหมนี่เราเก่งไหมเป็นไงเราเก่งไหม เดี๋ยวเราให้มันชมนะครับเราเก่งไหมนะครับเอาตีแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว มันตายแล้วมึงดีเลยปะเนี่ยเน็ตมึงปิงปะเนี่ยเก่งมากก็ดาวมีชมกูด้วยอ้าวเอ้ยมันยิงแสงมันอะไรวะเฮ้ยมันเป็นอะไรวะว่ารหัสหลักมึงจะได้ฆ่ามึงไม่เกิดเลยเดี๋ยวก่อนดีมากนักเรียนแน่ๆดีมากนักเรียนเดี๋ยวกูกระทืบปากดีมากนักเรียนแล้วเราจะเล่นกับเธอได้ไหมนี่ เกมมิติใหม่แห่งการมอบผู้ชายนะครับ <laughs> โคตรรั่วเลยโอเค นี่เราจะเล่นกับเธอได้ไหมเราเขาตอบนะฮะได้ เราจัดการมัน เย้เย้แม่งพร้อมปกป้องอะทุกคนแม่งพร้อมปกป้องอะโอเคเรา49แล้ว โอเคเราเวล49แล้วตีถึง60เลยเอ้าอะไรของมึงเนี่ยโอเคตีถึง60ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวพาท้ายที่ทุยย้ายที่ครับโอ้ เดี๋ยวพาย้ายที่ได้เลยเดี๋ยวดิวขอตีกันแล้วกัน
2,000 years later.
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะตามมันไปนะฮะโอเคมันจะพากูไปไหนอะถ้าบอกว่านั่งเรือนี่กูต่อยนะกูมีผลแสง อย่าไปโดนลูมนะโอเคเอ้าแม่งโดนลูมเฮ้ยมีคนเอาผลมายัดป่ะไอ้เหี้ยผลตัวเหี้ยกูเอาผลตัวเหี้ยกูไม่เอากูไม่เอานี่ไม่เอานี่ผลตัวเหี้ยดูไม่เอาแม่งเอาผลตัวเหี้ยแม่กูเหมือนมึงด่ากูเลยแม่งผลลงน้ำได้ด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตามใจเชื่อมันครับ ผลมังกืออ๋อผลมังกือนะครับไอ้แม่งรอแม่งด่ากูว่าเดี๋ยวผลมังกือ มังกือผ้ามึงอะผลตัวเหี้ยโอเค สวยเหมือนมึงแกล้งกูเหมือนอีกคนอ่ะเนี่ย <laughs> ผลตัวเฮียเอ้านี่แกล้งเราทำไมนะฮะแกล้งเราทำไมน่ารักน่ารักเฮียมึงตัวเฮียเนี่ยน่ารักตรงไหนเนี่ยเรามี 320,000 เพชรแน่แน่อวดอวด <laughs> อวดแล้วเราแกล้งอวยโอ้โหทำไมเยอะจังทุกคนครับแม่งไม่แข่งจะแย่งผมจะแย่ง <laughs> ดูดิเรามีล้านหนึ่งโอ้โหจะแย่งล้านหนึ่งเฮียอะไรเนี่ย มึงมีอยู่715มึงล้านหนึ่งอะไรเดี๋ยวนี้300,000ของจริงผลโอเปเกียร์ไงเราฟาร์มลิงยักษ์อ๋อคือผลโอเปมันเกียร์นะฟาร์มลิงยักษ์ได้ 6,000 ruby นะทุกคน โอเคทำไมมีเยอะกันจังนี่ทำไมมีเยอะกันจัง ไงไอเนี่ยมีของจริงเอ้ยเนี่ยเยสเอา <laughs> โยนผมไปโดนเอาไอ้แม่งโคตรรั่วแม่งแกล้งไอ้นู่นนะครับโอ้มีคนแย่งเราแล้วครับทุกคนเราผู้เล่นเก่า แล้วพวกเธอมีแฟนยังนี่แล้วพวกเธอมีแฟนกันยังนะครับมีแฟนกันยังยังเอ้ยตอบอย่างไวเลย <laughs> ตอบอย่างไวยังครับถามทำไมอ๋อถามทำไมอ๋อ เราอยากมีแฟนไง <laughs> เอ้ยยังไม่คนรั่วเลยทำไมพวกเด็กเกม Roblox มันจีบกันอย่างนี้เลยเหรอวะ อย่าต่อยกัน <laughs> อย่าต่อยกัน save ก่อนเองนั่นนะ save ก่อนเองอะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเลยอย่างชอบเลยว่ะถ้าเราอะไรถ้าเราอยากเป็นแฟนเดี๋ยวต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอตอบเราผู้ชายนะ เอ้าเราหญิงเราหญิง ยายเก้มีกระซิบบอกมีกระซิบบอกเซฟเราพาฟาร์มทุกวัน <laughs> โคตรรั่วเอ้ยแม่งถ้าเป็นผู้หญิงก็เปรียบเป็นผู้หญิงลาเลย <laughs> ทำง่ายแม่งเหมือนหาผู้ชายเลย <laughs> โคตรเกินเลยนะฮะโอเคโอ้โหพาฟาร์ม2คนเลยเหรอวะเนี่ยโดนเซิร์งไหมเนี่ยกูโอเคมันไม่มี quest ครับไม่มี quest ตีโอเคตีไปเรื่อยๆนะทุกคนเราต้องค่อนข้างที่จะตีไหวอยู่นะก่อนนี้นะครับโอเคฟาร์มไปนะเดี๋ยวซิงด้วย เราเป็นแฟนกันไหม <laughs> เราเป็นแฟนกันไหมเดี๋ยวเราจีบผู้หญิงไม่เป็นโดนลุม2เลยอ่ะเราทุกคนเราโดนลุมจีบ2เลยนะครับ ครับไอ้ยี่มาตอบง่าย <laughs> ตอบง่ายจังวะจริงเหรอทำไมวะทำไมมาจีบง่ายกันอย่างนี้วะทุกคน ไอ้เอาไอ้นี่โดนแย่งไว้นี่โดนแย่งมาเร็วมาเร็วเจ๊จีบเร็วเดี๋ยวเราพาอะไรเดี๋ยวเราพยายามฟาร์มเอ้ยจะตีจะตีจะตี <laughs> แย่งแฟนกูเหรอเธออ๋อขอบคุณนะเอ้ยขอบคุณนะนี่เอ้ยทุกคน โดนแย่ง2คนว่ะบอกว่าอย่าตีกันนี่ต้องให้ลูกพี่กูตักเตือนให้ลูกพี่กูตักเตือนโทษนี่เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนลองดูเป็นแฟนกัน2คน <laughs> โคตรล่าเลยเป็นแฟนกัน2คนเลยไหมเธอเดี๋ยวเราพาหาฟาร์มอะไรอะคืออะไรวะหาฟาร์มด้วยคืออะไรวะไม่เองจีบกันเลยเยสเยสพี่ดอยพี่ดอยมีน้อย <laughs> มีน้อยอีกคนนึงน้อยทุกคนครับเอ้นี่น้อยเธอเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราต้องไปแล้วอ่ะ เวลาร้านเกมหมดเวลาร้านเกมหมดเวลาร้านเกม <laughs> เด็กกระโปรงก็ร้านเกมกูบายเอ้ยมันเหมือนนั่นสัตว์ใจฮ่าบาย ไปก่อนนะเธอ เธอ เอ๊ะทำไมมันติดง่ายจังวะไอ้ผู้ชายใน Roblox เนี่ยเฮ้ยเฟซเราชื่อ เฟซเราชื่อเยส เยสไปเจอไปไม่เอาเฟซมาทุกคนผมอยากรู้ว่ามีเฟซนี้จริงปะวะนี่โอเคครับเดี๋ยวเราลองค้นดีกว่าทุกคนครับจะเจอไหมนะทุกคนเอ้ยเอาไปว่าไม่นี่แหละทุกคนเดี๋ยวก็ add กันไปเองนะครับผมให้เลยมีรูปอยู่ add ไหมล่ะ เอาไลน์เลยปะเฮ้ยคนเอาไลน์เลยไหม เดี๋ยวเรา add ไป นะเฟซเราชื่อกฎชกรนี้เอ้เฟซเราชื่อกฎชกรเย่เย่ ครับไอ้เต้าเย่เรียกกูไอ้เต้า เรียกกูไอ้เต้า ไอ้เต้าเหี้ยเจเฟซเราชื่อกฎชกรนะ บอกรักเราหน่อยสิบอกรักเราหน่อยสิดิ บอกรักเราหน่อยสินะครับแล้วให้เขาบอกรักนะบอกรักเราหน่อยสินะครับรักนะไอ้เต้าเนี่ย รักนะไอ้เต้า เอ้ยอยากชอบเราชื่อน็อตอ๋อเดี๋ยวลองเขียนน็อตดีมเข้ากันน็อตดีมก็เข้าอยู่นะเอ้ยมันจีโคตรง่ายเลยกูอย่างชอบเลยยาชิบหาย ครับนี่บายค่ะน็อต นี่โอเคแล้วทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนผมว่าแม่งโคตรปั่นเลยคลิปนี้ปั่นกว่าคลิปที่แล้วอีกนะครับผมถึงขั้นแบบไอ้นี่เลยนะขอเป็นแฟนนี่กูอยากชอบเลยนะครับโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนใครชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าดราม่าแต่อย่างใดนะผมแต่นี่สถานการณ์จริงทุกคนไม่ได้มีตรงเตรียมนะเว้ยสถานการณ์จริงเลยนะครับผมคือแบบ ก็ไม่คิดว่าจะเจออย่างเงี้ยก็แบบเกินนะครับผมนี่ไอ้เต้าดีมาก โอเคทุกคนถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์แชร์ subscribe นะโอเคผมไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม